เดี๋ยวเรามาเล่นโหมด CoV กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมเล่น Allain ในการออกเซตไอเทมใหม่ของผมเนี่ยผมจะโดนด่าขนาดไหนนะครับ โอเคครับผม ROV ออกเกมครับ สุดยอดยังไม่ทันได้เล่นเลย บ้าไปแล้ว First blood แล้วครับเอาไม่ใช่ first blood ครับได้ kill แล้วครับ สวยฮะ ต้องหาจังหวะดันป้อมหน่อยนะเพื่อน คนเกิดหน่อยแล้วจะนั่นไง คนเกิดเดี๋ยวเราจะแย่เอานะ ก็เกิดแล้วล่ะครับได้ shutdown มา ผมว่าเราอาจจะไม่โดนด่ากับเซตไอเทมแล้วล่ะเราอาจจะต้องแบกด้วยซ้ำ
อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย TP7 มีรหัส RoV มี ID ให้เลือกจำนวนมากมาย ID เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทต่อ ID ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม เจอกัน
เดี๋ยวเรามาเล่นโหมด CoV กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมเล่น Allain ในการออกเซตไอเทมใหม่ของผมเนี่ยผมจะโดนด่าขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวหาห้องก่อน เอาให้ได้ offlane ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูว่า Allain เซตไอเทมใหม่ของเรากับโหมด CoV เนี่ยจะ โดนเพื่อนด่าขนาดไหนนะครับ น่าจะหนักหน่วงอยู่เผลอๆโดนลงในกลุ่มตัวเองด้วยนะ <laughs> แคปชื่อผมไปลงในกลุ่มตัวเองมานะฮะ เปิดด้วย Allain ผีเสื้อมาแล้วครับ จะมีคนทักท้วงไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับผม ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะครับ นี่เปิดให้ดูพลังแฝงรองเผื่อคนยังไม่เคยเห็นนะ ผมใช้ไอ้ backstabbing กับไอ้ ตี creep แล้วได้เลือดนะครับ เวลาเราออกจากพุ่มเราจะตีค่อนข้างแรงมากนะครับ โห เป็นอะไรที่ท้าทายมากนะครับกับการที่เราต้องเอาเซตใหม่ของเราไปตะลุยใน CoV และพร้อมที่จะโดนด่าแล้วก็โดนแคปลงกลุ่มตัวเองนะครับ ว่า Allain ออกของอะไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรู้เลยฮะ ทาชิปิดป้อม ทีมเราอาจจะมีข้อเสียด้านโรมมิ่งนิดนึง เป็นมอทอส roam แต่มอทอส roam เจอกับทาชิได้อยู่ แต่ว่าจะโดนฟอร์เรนลำฟรีนะ แต่เรามีไฮยาเตะอยู่ โอเคครับผมเอาอีออกเกมครับ สุดยอด ยังไม่ทันได้เล่นเลย บ้าไปแล้ว เชื่อมต่ออีกครั้ง ไปเลนบนเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เอาละครับ เราคงไม่โดนด่าแล้วครับ เราคงจะได้ด่าเพื่อนแทนนะครับ ตอนนี้ <laughs> อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีครับผม โอเค ซีซาร์ดเลยผม เดี๋ยวเรารอเขามาเคลียร์ wave ก่อนก็ได้นะครับ โอเค เรากดเด็กต้าได้นะครับตอนนี้ เด็กต้าค่อนข้างงงนะครับ ว่าผีเสื้ออะไรจะโหดขนาดนี้นะครับ มาดูผีเสื้อที่ห้องผมไหมนะครับตอนนี้ เฮ้ย เอาเกิน First blood แล้วครับ เอาไม่ได้ first blood ครับ ได้ kill แล้วครับ นกเป็นเหตุสังเกตได้ครับ มังกรขึ้นนะครับ เด็กต้าน่าจะ L ขวา เด็กต้ายังไม่4นะครับ เราอาจจะฆ่าได้นะครับ เราพลาดนิดนึง เหลี่ยมนึง ไม่สวยเลย เสีย บน ยังไงก็เสีย ไปเติมไม่ได้ละ แลกล่างไม่ได้ด้วย เด็กต้า นายทำให้ฉันดูแย่นะ สวยฮะ ได้ป้อมล่างนะครับ ข้างบนตายกันเยอะมากเลยฮะ อาจจะต้องไป เล่น late game กับไฟข้างบนหน่อย เดี๋ยวผมสลับให้เขาเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าเราอาจจะไม่โดนด่ากับเซตไอเทมแล้วล่ะเราอาจจะต้องแบกด้วยซ้ำ เราไม่ควรอยู่ตรงนี้นะถ้าป้อมเราแตกเราควรจะดักพุ่มเล่นตรงนี้แทนนะครับ เอาอีทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย เอาอีเหม็นส้มปะครับเนี่ย เมื่อกี้เห็นเกี่ยวเข้าป้อมฟรี งงๆ เก็บเลือดก่อน อะไรครับเนี่ยงงเลย ลอริออน60เดี๋ยวก่อน แบกไปเปล่าเพื่อน <laughs> หนูไปฆ่าใครมาเนี่ย โอเค ศัตรูของเราลอริออน แต่ต้องให้เขาจ่ายโอบก่อน โอเคไม่ได้ตี ไม่ได้ เขาเริ่มมาสนใจเราแล้ว เงินเราเยอะ แต่เรายังปิดสกอร์ลอริออนไม่ได้ง่ายๆนะครับ แต่เขาไม่มีตัดเลือดนะเขาออกเป็นสาย damage แต่ตอนนี้เราน่าจะชนะ offlane เขาสบายๆแล้วเป้าหมายของเราคือฟอร์เรนกับลอริออนฟอร์เรนน่าจะมาเอาเลส flicker นะครับ เยอะ จริงๆควรโถมล่างนะ ปิดบนได้ข้างบนอะ ชิบหายละ เพื่อนเราไม่มาฮะ มาคนเดียวเอง ผมว่าฮายาทำน้อยมากนั่นไงว่าแล้วสกอร์ 2-5 เกมมันเล่นยากเพราะ carry เราทำอะไรไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยอยู่ใน fight เท่าไหร่ครับ คือมันจะเป็นจุด พลิกเกมได้นะเนี่ยโหมดนี้คือ ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำเกมเพื่อทำป้อมได้อะจะแพ้ง่ายมากครับในจังหวะโดนสวนซึ่งโดนแน่นอนเชื่อผม <coughs> สวย ต้องหาจังหวะดันป้อมหน่อยนะเพื่อน โทนเกิดอะไรแล้วจะนั่นไง ทนเกิดเดี๋ยวเราจะแย่เอานะ ก็เกิดแล้วล่ะครับได้ shutdown มา ไฮยาเตะต้องทำเยอะกว่านี้นะ อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของ carry เขาจะโอเคมากครับอันนี้คือเราเล่นยากเพราะว่าไฮยาเตะเล่นไม่ได้นะ แต่จริงๆตาเนี้ยครับถ้าพูดกันตามตรงนะไฮยาเตะเก่งนะครับเพราะมันเป็น3 fighter มันเป็นแบบทาชิฟอร์เรนแล้วก็ เด็กต้า ไฮยาเตะจะค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่แข็งแกร่ง โอเคเดี๋ยวเราตัด wave ตัดเลดอ้อย ใจเย็นเพื่อน ชิบหายแล้ว ต้องตัด wave กลางนะครับไม่งั้นแพ้ เสียของ ไม่เฟี้ยวเลยอันนี้
An ally has been defeated.
ฟอร์เรนไม่อยู่
Defeated.
ถ้าให้เดาโทนนั่นไง
You have been defeated.
โดนล้าง ฝ่ารอ skill 2เนี่ย ผมว่าละ มีสิทธิ์พลิกแล้วเนี่ย รอก่อน ต้องช่วยอ้อยครับเมื่อกี้ อย่างน้อยอ้อยมันยังเคลียร์ wave ได้ไงมันยังพอทำได้อยู่ เมื่อกี้ติด slow แล้วนะ แต่ล็อกขาต่อไม่ทันละโทนมันเกิดอยู่ แต่ได้เคลียร์คองโอเคอยู่ครับ ฝืนไปเพื่อน น่ารำคาญว่ะ เคียวยังไม่แตกแต่ตกใจนิดนึงเมื่อกี้ ถ้าโดนเทนโชนี่ถ้าเคียวแตกไปแล้วน่าจะตายแต่เมื่อกี้กลัวโดนเทนโช มาแล้ว ออกไปแล้วมั้ง หมดบันเทิงอะเนาะ Challenge of Variety จริงจังหน่อยเพื่อน บอกแล้วว่าแครี่เป็นปัจจัยที่ค่อนข้าง สำคัญ
考えるってのは人間の一番強い力だ。
どんな奥義、どんな秘奥義よりも強い。刃に込められたものは相手の魂の形だ。俺はそう信じる。
10วิ จริงๆไฮยาเตะเป็นตัวที่สปิดชนะทุกตัวนะเนี่ย ทุกตัวในเกมเนี้ย โดนแล้ว ทำอะไรตายเกิดละตายเกิดแช่เคียวตอนนี้ ไฮยาเรายังไม่ได้แม้แต่ครึ่งของสิ่งนั้น และขายสโลทิ้ง เพื่อออก อะไรวะเนี่ย สุดยอดเลยเพื่อน
今ここにいる理由だからだ。
ดักตรงนี้ไม่ได้อะไรฮะ แต่โทนเสียเกิดอยู่ เจ็บอยู่นะเพื่อน เจ็บมากด้วย10 วิเพื่อน
考えること
7 6
人間の一番強い
5 4
どんな
3
どんな秘奥義よりも強い。
2 1โอ้เยอะจังวะไม่หมดไม่สิ้นสักที มันเปลี่ยนเคียวทันด้วยนะเด็กต้า เขาพลาดแล้วอ่ะเออสวยครับ สวยพลาดต่อน่ะเฮเตะคุณไอบิดได้นะ ลังเลอะไรวะเพื่อนมันไม่มีซีซีหยุดเลยเอาไม่ใช่ตอนนี้ดิ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ตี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 ลูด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 เอาโห ลุ้นเฮเตะนี่สุดๆเลยว่ะ ไม่ขนาดนั้นเชียวหรอวะเกมตาเนี้ยไม่ก็ไม่น่าขนาดนั้นนะ ถึงเวลาออกตายเกิดอีกรอบครับ ถ้าหมดรอบนี้ก็ไม่เหลือใช้แล้ว เป็นครั้งสุดท้ายที่เราต้องใช้แล้วแต่ว่าโทนไม่มีตายเกิดไม่มีเคียวตอนนี้เหลือแค่แช่อย่างเดียว ไม่ลำโทนไปลำแทงเฉย นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วตอนนี้คือเซตไอเทมเราอะไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้คือไม่มีใครมาติเซตไอเทมเราเลยด้วยซ้ำนะครับ
お前のためなら何度だって。
เพราะว่าเราทำจังหวะเราได้ ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วครับ ปัจจัยไอเทมมันก็สำคัญอยู่ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ เฮ้ย เกินไป เกินไปเปล่า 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 อันติเช็คพุ่มเกินไปเปล่า
刃が止められた。
ผมต้องเรียกอบ
俺はそう信じる。
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เขาเรียกอันติไปแล้วนะ เขาจะอันติไปแล้วนะ ฟอเรนอะ
An enemy has been defeated.
เย้ยขายไม่ติดเมื่อกี้ แม่งเอ้ย กดเร็วไปนิดนึง บทจะรอดไม่รอดเลยวะ แพ้วะ จีจีฮะ ว่า ตามนั้นครับ เราทำสุดๆแล้วฮะ ก็ได้รับ MVP ผู้แพ้ไปนะครับผม กับเล่นเซตใหม่ในโหมดบันเทิงครับ อ้อยเก่งนะ เอาจริงๆตอนนี้อ้อยเล่นดีครับ รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ยังไงบ้างครับ โอ้ฟอเรน 13.2 เลยเหรอ เขาขนาดนั้นเลยเหรอ?